สอนแบบบูรณาการนะครับก็คือการที่อาจารย์ในสองวิชานะครับมาร่วมมือกันจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อนักศึกษาจะเป็นนักศึกษาจริงๆเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับที่เรียนทั้งสองวิชาหรือเป็นนักศึกษาคนละกลุ่มจะเป็นกระบวนวิชาในสาขาเดียวกันหรือคนละสาขากันก็ได้นะครับ เหมาะกับอาจารย์ที่อยากท้าทายตนเองครับโดยร่วมมือกับวิชาอื่นครับในการที่จะจัดการเรียนรู้ร่วมกันให้นักศึกษาสองกลุ่มเนี่ยมีโอกาสได้มาทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันครับ สำหรับนักศึกษานะครับผมว่าทักษะเรื่องของการบูรณาการสหสาขาเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญอยู่แล้วเนาะฉะนั้นอาจารย์ก็จะช่วยให้นักศึกษาเมื่อได้มาเจอกับนักศึกษากลุ่มอื่นเนี่ยก็จะได้พัฒนาในเรื่องนี้ สำหรับอาจารย์นะครับผมก็เชื่อว่าการบูรณาการก็จะช่วย ตีให้อาจารย์หลุดออกจากกรอบนะครับของการจัดการเรียนรู้เฉพาะในวิชาของตนเองนะมี disruption รูปแบบใหม่ๆนะครับที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายอย่างให้อาจารย์คิดภาพใหญ่มากขึ้นว่าการจัดการเรียนรู้เนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อให้ได้ผล